ครับวันนี้ได้นำคณะครูออกฝึกอาชีพ ระยะสั้น ช่างเชื่อมผลิตภัณฑ์เบื้องต้น ให้กับโรงเรียนบ้านห้วยค้องอำเภอชานุมาน ด้วยนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาและก็ภารกิจหน้าที่ในการขยายโอกาสทางการศึกษาด้านอาชีวศึกษาและฝึกอาชีพให้กับชุมชน วันนี้ทางวิทยาลัยเทคนิคหัวตะพาน ก็ได้มาฝึกอาชีพสอนระยะสั้น เจ็ดสิบห้า ชั่วโมงนะจำนวนสองรายวิชาในการพา นักเรียนชั้นป ห้า กับป หก ทำ ชั้นวางรองเท้ากับโต๊ะโรงอาหาร เพื่อให้นักเรียน ได้ซึมซับ ในการเรียนอาชีพ นะครับหลังจาก สำเร็จการศึกษาแล้วอนาคตเด็กกลุ่มนี้ก็จะมีอาชีพติดตัว และเวลาไปศึกษาต่อ ในสายอาชีวะ ก็จะได้มีความรู้มีทักษะ นะครับ ในในการเรียนส่วนหนึ่ง วันนี้เราได้ทำ โต๊ะ นะครับได้ฝึกให้เด็กเขาทำโต๊ะโรงอาหารและก็เก้าอี้โรงอาหาร ก็ทำให้เด็กๆที่เรียนนี่เขามีความสุขนะครับสนุกสนานอีกทั้งเขายังยังได้โต๊ะโรงอาหารนะครับโต๊ะโรงอาหารชั้นวางรองเท้าไว้ใช้ ในโรงเรียน นะครับนี่ก็เป็น ภารกิจหนึ่งของ วิทยาลัยเทคนิคหัวตะพาน นะครับที่ดำเนินการตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาครับผม
ดีครับวันนี้ทางวิทยาลัยเทคนิคนะครับหัวตะพานนะครับได้มาเปิดการฝึกอาชีพนะครับการเชื่อมนะครับช่างเชื่อมเบื้องต้นให้กับนักเรียนนะครับเกี่ยวกับทางด้านการฝึกอาชีพให้กับเด็กนักเรียนป สี่ ถึงป หก นะครับซึ่งวันนี้นะครับ ได้ เชื่อมเกี่ยวกับโต๊ะอาหารแล้วก็เกี่ยวกับทางด้าน ที่วางรองเท้าให้กับเด็กนักเรียนของเรานะครับในวันนี้นะครับซึ่งเป็นโอกาสดีที่ทางท่านผู้อำนวยการ แล้วก็ทางคณะนะครับได้มาฝึกอาชีพระยะสั้นนะครับให้กับเด็กนักเรียนของเราซึ่งจะเป็นการต่อยอดเพิ่มทักษะให้กับเขาที่จะเติบโตไปในวันข้างหน้า นะครับในการที่จะ ทำให้เขามีอาชีพติดตัวพื้นฐานนะครับง่ายๆนะครับในการเชื่อม ของ เหล็กเชื่อม ผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับในส่วนวันนี้นะครับมีความยินดีนะครับแล้วก็ดีใจมากๆนะครับที่ทางนักเรียนของเราโรงเรียนของเราได้รับโอกาสนะครับในครั้งนี้ เกี่ยวกับการฝึกทักษะอาชีพเป็นส่วนหนึ่งของโครงการนะครับในโครงการตามระเบียบโครงการนะครับ ก็ขอบคุณทางท่านผู้อำนวยการเป็นอย่างม และก็ทางคณะเป็นอย่างมากที่เปิดโอกาสให้กับนักเรียนชั้นป สี่ ห้า หก ในการฝึกอาชีพเบื้องต้นนะครับ ในครั้งนี้ ขอบคุณทางคณะอีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณมากครับผมครับ
ชาวประชาภาคภูมิใจ เทคนิคหัวตะพานเด่นชวนมอง
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายณัฐดนัย บุตรพาม อยู่ชั้นป หก วันนี้ได้มาฝึก
สืบสาน
งานเชื่อมโครงการหลักสูตรระยะสั้น ที่ทางวิทยาลัยเทคนิคหัวตะพานได้มาสอนผม วันนี้ผมขอขอบคุณมากครับ